เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยนั่นใครวะมึงรู้จักไหม
เฮ้ยนั่นเพื่อนกูชื่อกิฟเรียนจีน
อ๋อติดต่อให้กูหน่อยดิ
มึงพูดแบบนี้ทุกครั้งอะ
ไว้
กิฟเรียนจีนเหรอ
เรื่อยไป
งั้นก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษมากเลยดิ
เก็บเอาไว้ในใจเรื่อยไป
ไม่ขนาดนั้นหรอก
แม้ว่ามันรักเธอสักเท่าไหร
ดิวดิดิ ดิว
ก็ต้องซ่อนในใจนี้ เก็บงำผู้เดียว เก็บเอาไว้ในใจผู้เดียว ต้องยอมให้ทุกคืน ทุกวันเปล่าเปลี่ยวที่ไม่มีที่เคียงข้างกาย เธอคงไม่รู้ว่าฉันปวดใจแค่ไหน ที่ต้องทำอาการไม่หวั่นไหวแต่เมื่อสองเรา
เป็นไรวะกินข้าวกินยายัง
ใกล้ชิดกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงกลับไปเถอะ
ใจมันจะเป็นจะตาย
มึงเป็นไรวะกูเป็นห่วงมึงนะเว้ย
เอาเวลาไปห่วงแฟนมึงเถอะ เอิร์ธมีอะไรก็บอกเราตรงๆนะ ใครวะ